เมื่อวานนี้เรื่องหนึ่งที่จับตาแล้วก็จะต้องติดตามกันต่อเนื่องพายุฝนในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชโอ้โหลมพายุมารุนแรงทีเดียวนะครับฝนหนักนะครับแล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดเลยนะครับว่ายังคงจะมีพายุฝนลมแรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูครับเมื่อวานนี้พายุฝนรุนแรงจริงๆครับพัดเอาต้นมะขามยักษ์ ล้มลงมาทับบ้านโชคดีครับคนในครอบครัวนี้คนในบ้านหลังนี้อยู่กันห้าคนหนีตายได้อย่างหวุดหวิดครับ นี่แหละครับสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับชาวบ้านช่วยกันรื้อถอนต้นมะขามขนาดใหญ่ครับต้นมะขามยักษ์เนี่ยครับที่หักโค่นลงมาทับบ้านของนางจิราวัลย์สุนทรภู่ ตั้งอยู่ริมถนนทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับอยู่ที่ตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงนะครับซึ่งเป็นบ้านพักของพนักงานการรถไฟสถานีชุมทางทุ่งสงครับหลังจากที่ถูกพายุฝนในกระหน่ำลงมาอย่างหนักจนกิ่งต้นมะขามขนาดใหญ่อายุกว่าห้าสิบปีนะครับหักโค่นลงมาทับบ้านได้รับความเสียหาย แล้วก็รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านโดยเฉพาะอุปกรณ์ทำขนมครับโอ้โหได้รับความเสียหายไปจำนวนมากทีเดียวเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าขณะที่ตัวเธอกับญาติญาติทั้งหมดห้าคนนะครับกำลังจัดเตรียมทำขนมขายอยู่ที่หลังบ้านครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างหนักสลับกับมีลมแรงมากครับลมพายุนี่มาแรงนานเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ และก็ไม่นานนักก็มีเสียงดังลั่นขึ้นมาก็ตกอกตกใจกันดังเหมือนกับฟ้าผ่าเลยครับแล้วก็หลังจากสิ้นเสียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับปรากฏว่ากิ่งต้นมะขามยักษ์ที่ปลูกอยู่บริเวณบ้านเนี่ยหักโค่นลงมาแล้วก็ทับตัวบ้านครับ ลามไปจนถึงหลังครัวนะครับ จุดที่เจ้าของบ้านแล้วก็ญาติญาติเนี่ยกำลังช่วยกันทำขนมก็ต้องโอ้โหวิ่งหนีกันจ้าระหวั่นทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ความเสียหายหมดเลย
ค่ะ
มีลมลมกระโชกแรงหรือว่าไงฝนตกแรง
ลงไม่เยอะนะคะ
แต่ฝนตกเยอะ
ค่ะ
หนักเลยเหรอครับ
ค่ะ นู่นในนู้นก็มีขนมอยู่เสียหาย
ในในในตู้ตู้ตู้อมที่เหรอ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับความเสียหายไป เยอะนะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเพื่อนบ้านก็ต้องมาช่วยกันนะครับทีนี้ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องครับเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็พายุลมแรงเนี่ยนะครับโดยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนครับพบว่าช่วงวันที่สามถึงวันที่หกพฤศจิกายนนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้มีพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังอุทกภัยสิบเอ็ดจังหวัดด้วยกันคุณผู้ชมครับฟังดีๆจังหวัดไหนบ้างพื้นที่ไหนบ้างเตรียมพร้อมให้ดีนะครับสิบเอ็ดจังหวัดที่ว่าคือสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ระนองภูเก็ตและจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
ด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางจึงแจ้งให้ทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตนะครับ
ค่ะ
ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดให้ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ทราบกันล่วงหน้าว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในช่วงระยะเวลานี้ต้องเฝ้าระวัง ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์อากาศครับคาดการณ์ในช่วงวันนี้ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ค่ะ
ภาคใต้ยังคงมีฝนต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนี่สูงนะครับ หนึ่งถึงสอง เมตรทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยประมาณ สอง เมตรด้วยกันนะครับ